อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปมาสอนวิธีการนะครับเช็ค MOSFET นะครับว่าตัวไหนช็อตอยู่ตัวไหนที่ว่าเอ่อไม่เสียหรือว่าตัวไหนที่ว่าเสียนะครับ ก็คือว่าไอ้บอร์ดตัวเนี้ยจะเป็นเครื่องไฮบริดนะครับ ห้า เค หรือว่า ห้าพัน วัตต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์อ่าประเด็นก็คือว่า เมื่อ MOSFET ช็อตนะครับนี่มันจะต่อร่วมกันอยู่นี่เป็น สิบยี่สิบ ตัวเลย ทีนี้บางทีนะครับช็อตมันอาจจะไม่ได้เสียทั้งหมด หรืออาจจะเสียทั้งหมดก็แล้วแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่า มันเสียทั้งหมดหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้เสียทั้งหมดนะครับ เราจะมาใช้มิเตอร์นะครับธรรมดาเลยวัดกันนะครับ หรือใครที่มีนะครับเอ่อช่างที่ว่า advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ จะมี component นะครับ นี่ตัวนี้นะผมทำขึ้นมาเองนะครับ component ใช้กับ scope นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดสัญลักษณ์ให้ดูว่าเอ่อโดยปกติแล้วนะครับ MOSFET ที่ปกติมันจะสัญลักษณ์มันจะเป็นยังไง อันนี้อันนี้คือผมใช้สายแตะกันสังเกตที่หน้าจอตรงนี้นะครับอ่าสังเกตที่หน้าจอเมื่อใช้สายแตะกัน มันจะขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับ ไม่รู้จะเห็นจอชัดหรือเปล่า นะครับ นี่มันจะขึ้นเป็นเส้นตรง เดี๋ยวผมเอากิจออก เอ่อตรงไหนวะ ยึดเพ เอ่อ normal กิจนี่ เอาแบบนี้ ชัดๆกันไปเลยนะครับ อ่า เอาใหม่อีกทีนะครับ เมื่อสายมิเตอร์นะครับ แตะอ้าว ผิดสาย มันหลายสายจัดก็เลยงงๆอ่านี่ครับ ถ้าโดยสถานะปกติถ้าสายไม่ถึงกันหรือขั้วไม่ถึงกันนะครับ มันจะเป็นเส้นแนวนอนแบบนี้นะครับ ทีนี้ พอผมสายมิเตอร์แตะกันนะครับ มันจะขึ้นเป็นเส้นตรงนะอ่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ component นะครับ ช่างที่ Advanced เขาก็จะใช้ component กันในการ test สัญญาณมันจะง่ายต่อการตรวจวัดจุดเสียนะครับ เราก็จะใช้ component เนี่ยวัดเลยขาหนึ่งกับขาสามอย่างนี้เลยนะครับ อ่าจิ้มไปขาหนึ่งกับขาสาม ของ MOSFET นี่ครับ เห็นไหม เมื่อเราจิ้มไปที่ขาหนึ่งกับขาสามแล้วทีนี้มันขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับ มันก็จะเอ่อจะแสดงว่า MOSFET ตัวนั้นอะช็อตอยู่ ทีนี้ว่าผมไล่เช็คหมดแล้วนะจิ้มหมดแล้ว เออมันขึ้นเป็นเส้นตรงหมดเลย แสดงว่ามันช็อตหมดทั้งหมดหรือเปล่าอ่า ไม่เสมอไปนะครับ มันอาจจะไม่ได้ช็อตทั้งหมด แต่มันต่อร่วมกันอยู่ สัญลักษณ์ก็เลยขึ้นเหมือนกันหมด อ่าทีนี้ประเด็นคือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า ตัวไหนที่ทำให้มันขึ้นเป็นเส้นตรง ตัวไหนที่ช็อต ตัวไหนที่ไม่ช็อตนะครับ กลับหวนคืนสู่นี่ครับ วิธีดั้งเดิมก็คือมิเตอร์นะครับ ตั้งย่านที่ว่าเอ่อวัดไดโอดนะครับนี่ตั้งย่านวัดไดโอดนะครับโอเค ทีเนี้ยพอเราตั้งย่านวัดไดโอดแล้วเราจะมาวัดเลยเหมือนเดิมขาหนึ่งกับขาสามโดยใช้ย่านเอ่อมิเตอร์วัดไดโอดนะครับ ไม่ต้องตั้งเอ่อบางคนอาจจะใช้ย่านที่เป็นเสียงนะครับผมใช้ย่านวัดไดโอดนะครับมันจะต้องดูค่าด้วยอ่าเอาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ทีนี้ มอสเฟตนะครับต่อร่วมกันอยู่ขนานกันอยู่กี่คู่ก็เอ่อกี่คู่กี่ตัวก็ช่างนะครับเราจะวัดที่ขาหนึ่งกับขาสามนะครับ นะครับถ้าสมมุติว่าอย่างสมมุติเนี่ย component วัดนะครับขึ้นเป็นเส้นตรงแสดงว่าช็อตแต่ที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ได้ช็อตทั้งหมดนะครับอย่างคู่นี้ที่จริงผมก็ไล่วัดมาแล้วล่ะมีชุดนี้จะ สาธิตได้ง่ายที่สุดนะครับ นี่ ไม่รู้จะเห็นจอหรือเปล่า นะครับ นี่อ่า เห็นแล้ว นะครับผมจะวัดขาหนึ่งกับขาสาม มันจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งจะต้องมาวัดสัญญาณนะครับนี่ขาหนึ่งกับขาสามของตัวแรก นี่ครับ จำค่านี้ไว้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า นะครับตัวที่สองนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า เหมือนกันนะครับ จอดับซะละ ตัวที่สามโอ้ยมันจะลำบากนิดนึงนี่ครับตัวที่สามก็ค่าเดิม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า ทีนี้ตัวที่สี่นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ศูนย์ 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 สี่ตัวเลย นะครับ เกิดอะไรขึ้นทั้งที่มันขนานกันอยู่สี่ตัวนะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า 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 มีตัวนี้นะครับ ที่มันขึ้นเอ่อศูนย์เลย ถ้าขึ้นศูนย์เลยนี่แสดงว่าช็อตนะครับก็คือนี่มันจะเป็นกรณีที่ว่าเหมือนจับสายแตะกัน มันจะเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 สี่ตัวเลยนะครับก็คือว่าเราจะมาเปรียบเทียบกันดูว่าอ่าตัวไหนที่มีค่าความต้านทานอยู่ถ้าตัวไหนที่ยังมีค่าความต้านทานนะครับเราไล่วงจรดูดีๆนี่ มันจะ ไม่โฟกัส มันจะเป็นการเอ่อวัดสัญญาณ ก็คือมันจะขนานกันอยู่แหละ มันจะขนานกันอยู่สี่ตัวแต่นะครับแต่มันจะมี R ประมาณสิบโอห์มนะครับสิบโอห์มขั้นไว้อยู่ระหว่างชุดที่ขนานกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันก็ควรที่จะมีความต้านทานตัวนี้อยู่นะครับถ้าไม่ช็อตเลย ถ้าช็อตเลยนะครับมันจะไม่มีความต้านทานอย่างที่ขึ้นเมื่อกี้นะครับก็คือศูนย์ ศูนย์เลย นะครับตัวไหนที่ว่ายังไม่ช็อตโดยโดยตัวมันเองที่ยังไม่ช็อตนะครับ มันจะยังมีความต้านทานอยู่เล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันเป็นผ่าน R มานะครับ อพอจะเข้าใจเนาะ ก็จะประมาณนี้เพราะว่าบางทีนะครับมันอาจจะไม่ได้ช็อตทั้งหมดแต่เราใช้ component วัดหรืออะไรวัดก็แล้วแต่มันปรากฏว่ามันขึ้นหมด มันเอ่อมันมันเหมือนช็อตกันอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลองวัดย่านที่ว่า มีเสียงให้ดูว่ามันจะมีเสียงไหม นี่อ่าสมมุตินะครับ นี่เห็นไหม นี่เราวัดนี่เห็นไหมครับ มันมีเสียงทุกตัวเลย เห็นไหม ก็คือวัดถ้าตั้งยัดย่านวัดที่เป็นเสียงนะครับ มันจะมีเสียงทุกตัวเลย โดยทั่วไปถ้าวัดแบบนี้เราจะสรุปว่ามอสเฟตเสียทุกตัวนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เสียทุกตัว เพราะว่ามันขนานกันอยู่ความต้านทานต่ำมากทำให้เออมิเตอร์ร้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตั้งย่านที่ว่ามันมีเสียง เราจะตั้งย่านที่เป็นวัดไดโอดนะครับ แล้วมันจะขึ้นค่าอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันจะได้รู้ว่าตัวไหนเสียตัวไหนไม่เสีย โดยสรุปที่วัดเมื่อกี้ก็คือว่าสามตัวนี้ไม่เสียนะครับ ที่ช็อตทำให้เครื่องทำให้มิเตอร์ร้องก็คือตัวนี้มีตัวเดียวที่เสียอยู่สำหรับชุดนี้นะครับ ส่วนชุดอื่นๆต้องไล่วัดอีกทีว่าตัวไหนเสียบ้าง แล้วสรุปว่าตัวตัวไหนไม่เสียนะครับ เราก็จะไม่ถอดออกมานะครับ แต่นะครับ ถ้ามันเสียเยอะกว่าไอ้ตัวที่รอดนะครับ สมมุติว่าไอเนี้ยมีตอนนี้มีอยู่ประมาณสิบหก มอสเฟต ถ้าเกิดเสียสักสิบตัว แล้วรอดแค่หกตัวนี่ก็คือถอดยังไงต้องถอดทั้งหมดอยู่ดีนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะมีสิบหกตัวเสียแค่ตัวหนึ่งสองตัว หรือ สามสี่ ตัวอย่างเงี้ย เราซ่อมเราเปลี่ยนเฉพาะตัวที่เสียได้นะครับ เราไม่ต้องถอดทั้งหมดอ่าพอจะเข้าใจเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการซ่อม Inverter ไม่จำเป็นว่าเป็นไฮบริดนะครับ ทุกวงจรที่มี มอสเฟต ขนานกันอยู่ใช้วิธีนี้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น off grid on grid on off grid อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ใช้ มอสเฟต เครื่อง off grid ธรรมดาเล็กๆ ไปจนถึง สี่ห้าพันวัตต์ทุกตัวทุกระบบที่เป็น มอสเฟต ขนานกันอยู่ สามารถใช้วิธีนี้ในการเช็ค มอสเฟต ได้ พอดีเออเราไม่ต้องจำเป็นต้องลอยทุกตัวไล่ถอดทุกตัวออกมาเช็คนะครับ ไม่จำเป็น แต่ในกรณีที่ผมซ่อมไฮบริดตัวนี้นะครับ มันเสียค่อนข้างเยอะ มอสเฟต อาจจะไม่ทุกตัวอาจจะมีรอดอยู่แต่เสียเยอะ ผมก็จะไล่ถอดทั้งหมดเลย ถอดออกมายกเป็นแผงเลย เพื่อที่จะไล่เช็คสัญญาณนะครับ ไล่เช็คสัญญาณว่ามีพันอะไรออกมาขับ มอสเฟต ไหม เพราะว่าเสียค่อนข้างเยอะ นะครับ ไม่ได้เสียแค่ตัวสองตัว มันเสียเป็นสิบ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องละเอียดหน่อยก็คือไล่ถอดทั้งหมดเลย แล้วไล่เช็คสัญญาณภาคไดให้ดีก่อนว่ามีสัญญาณออกมาขับ มอสเฟต ไหม ถึงจะใส่ตัวใหม่เข้าไป นี่เป็นหลักการทำงานของผมเองนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ในการเช็คและทดสอบ มอสเฟต ว่าตัวไหนช็อตอยู่นะครับ ผมสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับสำหรับเพื่อนช่างเนาะโอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนช่างนะครับ ไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ